สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดินแปลงใหญ่นะคะสำหรับนายทุนหรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 80 ไร่ เราขายกันไร่ละ 100,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น โอบล้อมไปด้วยวิวเขานะคะ ด้านหน้ามีสาธารณะนะคะ หน้ากว้างติดสาธารณะโดยประมาณ 414 เมตรนะคะ และลึกลงไป 185 เมตรนะคะ เนื้อที่ 80 ไร่ 2 โฉนดนะคะ เราขายไร่ละ 100,000 บาท ตำบลหนองแซง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นพื้นที่สูงโอบล้อมด้วยวิวเขาน้ำไม่ท่วมนะคะ ตอนนี้ทิพย์มาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้ว เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะ อันนี้ด้านหน้านะคะของแปลงที่ดิน มองเห็นวิวเขานะคะ และถัดมาเป็นถนนสาธารณะโอบล้อมไปด้วยวิวเขาโดยรอบ 360 องศานะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ แบ่งออกเป็น2โฉนด โฉนดที่1อยู่ซ้ายมือนะคะ 30 ไร่ทำมันนะคะ โฉนดที่2ทำอ้อยนะคะ 50 ไร่ 2โฉนดรวมกัน 80 ไร่นะคะ มีสาธารณะด้านหน้าที่หน้าแปลงที่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากตัวอบต.หนองแซงโดยประมาณ 16 กิโลนะคะ ห่างจากอำเภอหันคาโดยประมาณ 16 กิโลเช่นกันนะคะ ห่างจากจังหวัดชัยนาทโดยประมาณ 20 กิโล ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตถึงแปลงที่ดิน 177 กิโลนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง 36 นาทีแค่นั้นเองนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราขายไร่ละ 100,000 บาทฟังไม่ผิดนะคะ เนื้อที่ 80 ไร่ เราขายไร่ละ 100,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคตนะคะ บอกได้เลยไม่ผิดหวังนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะคะ ซื้อไว้เก็งกำไร ซื้อไว้ให้เกษตรกรเช่าต่อนะคะ ดินดีมากโอบล้อมไปด้วยวิวเขานะคะ ที่ดินแปลงนี้ ช่วงนี้นะคะ ทิพย์จะนำเสนอที่ดินแปลงใหญ่ๆอีกหลายแปลงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดหรือนายทุนท่านใดที่จะซื้อเก็บนะคะ ไว้เก็งกำไร ติดตามสอบถามรายละเอียดนัดดูแปลงที่ดินได้นะคะ 0925816638 ทิพย์นะคะ ค่ะ ทิพย์ฝากช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ